สวัสดีค่ะ มาทำขนมเค้กแอปเปิลกันจ้ะ เค้กอิตาลีจ้ะ เนาะนี่ส่วนผสมของเราจ้ะ มีไข่ เนย น้ำตาลแล้วก็น้ำตาลวานิลาจ้ะ ผสมกันแล้วเนาะ แล้วก็มีแป้งผงฟู แอปเปิล3 ลูก แล้วก็มีนมจ้ะ เดี๋ยวเขียนให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีฟอร์มเราแบบน้อยจ้ะเนาะ ก่อนจะทำเปิดเตาไว้เลยจ้ะ 180 องศา ทำกันเลยจ้า ไข่จ้ะ น้ำตาลจ้ะ นมจ้ะ เนยจ้ะ เนยละลาย ใส่แป้งกับผงฟูจ้ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่แอปเปิลจ้ะ ใส่แอปเปิลไม่ต้องใส่หมดจ้ะ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะเนาะ ใส่แอปเปิลไปครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ แอปเปิลที่เหลือจะใส่ข้างบน เอาไปอบ 40 นาทีจ้ะ เสร็จแล้ว อู้อู้อู้ควันควันควัน <laughs> ไม่ใช่โอเลยดีกว่ายกให้เอา ไปวางตรงนั้น เอาแต่นั่นไปไม่ได้นี่ ขนม <laughs> เอาแต่ขนมไปเออ มีเตาอบใหม่มีแต่ลูกทำ อบไม่ถึง 40 นาทีเพราะว่าเห็นมันสีมันเปลี่ยนแล้วก็เลยพอ 35 นาที เดี๋ยวรอมันเย็นเรามาดูกัน ตัดออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ให้ลุงเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่มันเต็ม <laughs> ถ่ายตอนมันแหว่งแล้ว สวยจ้ะสวย ลองไปทำดูจ้ะ ทำง่ายๆนิดเดียวเอง เนาะ จ้า Guten Appetit เอาน้ำตาลใส่ข้างบนด้วยก็ได้จ้ะน้ำตาล ผงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า